ถ้าคุณรักฟุตบอลต้องดูโคตรบอล
วันนี้ครับโคตรบอลครับเรามี สิบ ลูกยิงที่โคตรเหลือเชื่อนะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาฝากทุกคนกัน
ถูกเป็นล้านจ่ายเป็นล้าน เว็บหวยที่ดีที่สุด จ่ายแพงที่สุด บาทละ เก้าร้อย สนใจสมัคร แอดไลน์มาที่ ไลน์ แอดหวยเก้าห้าสอง
เริ่มที่อันดับที่ สิบ ก่อนนะครับ ดูหมุนแล้วโอ้โหดูครับตอกส้นลอดขาไปอีกทีนึงครับโอ้โหดูฮะ ลอดขามาหนึ่งทีแล้วตอกส้นอีกหนึ่งทีนะครับโอ้โห เนี่ยทำร้อยครั้งน่าจะได้สักครั้งเดียวนะครับมาดูอันดับที่เก้าครับบอลทุ่มมามงสวัสดมาพักอกตีลังกาวอลเล่ครับโอ้โห ยังโหดครับลูกนี้โอ้โหครับใครจะไปทำอะไรได้นะครับแบบนี้ก็ต้องปล่อยให้ได้ประตูไปครับยิงแบบนี้ มาดูอันดับที่แปดนะครับฟรีคิกนอกกรอบเขตโทษทางฝั่งซ้ายเปิดมาแล้วดีดโอ้โหเอาครับโอ้โหเข้าไปเฉยเลยครับเจอแบบนี้ครับ โอ้นักเตะแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแฟรานตอเรสนั่นเองนะครับโอ้โห แล้วมาดูอันดับที่เจ็ดนะครับเปิดย้อนกลับมาฟาดเข้าให้ครับโอ้โหลูกนี้ขึ้นดีดด้านข้างนะครับนี่เข้าไปอย่างสวยงามเลยครับโอ้โหครับประตูและแนวรับไม่ต้องพูดถึงนะครับแบบนี้ มาดูลูกยิงสุดเหลือเชื่ออันดับที่หกนะครับปะคืนมาเปิดเข้ามาข้างในแล้วอ้าวเข้าไปเฉยเลยครับโอ้โหดูฮะโอ้กลับตัวดีดด้วยนะครับ สุดจัดประหลัดบอครับลูกนี้ ไปดูอันดับที่ห้ากันหน่อยครับนี่พักอกแล้วกระโดดดีดลูกนี้ครับโอ้โหครับดู โอ้สุดเหลือเชื่อจริงๆครับแนวรับสองคนเข้าไปประกบแล้วนะครับ โอ้เล่นเหมือนเล่นฟุตบอลชายหาดเลยครับลูกนี้มาถึงลูกยิงอันดับที่สี่นะครับเอาละครับแหวกมาก่อนแหวกมาก่อนแหวกมาสองคนสามคนเอาแหวกมาสามคนแล้วยิงก็ไปเฉยเลยครับโอ้ยังโหดนะครับมาดูครับโอ้โหเทพจริงครับแบบนี้สไตล์อเมริกาใต้เลยครับแบบนี้ สวยๆครับ โอ้โหครับ มาถึงโบนัสนะครับมีแถมให้ครับลูกยิงสุดเหลือเชื่อนะครับลิเวอร์พูลครับกำลังจะแหมหมดเวลาอยู่แล้วครับแต่ว่าเป็นอลิซงเบเกอร์นะครับขึ้นมามงประตูชัยนะครับในเกมเจอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับโอ้โห สุดๆจริงๆครับวันนั้นนะฮะทดเวลาบาดเจ็บแล้วด้วยนะครับกำลังจะหมดครับแล้วขึ้นมาตูมเดียวหายได้ประตูชัยไปเลยครับลิเวอร์พูล มาที่อันดับสามฟรีคิกเปิดมาอู้ดูครับ ไม่เปิดแล้วแบบนี้ยิงแล้วครับโอ้โห ลูกยิงใบไม้ร่วงนะครับมาถึงอันดับสองครับเปิดเข้ามาเอ้าตกลงใครมงใครยิงเดี๋ยวดู ยังไงดีดด้านหลังครับสกอร์เปียนครับนี่ ดีดแล้วมันเข้าครับโอ้โหแม่นมากๆนะครับ โอ้โหครับโคตรเด็ดครับลูกนี้มาถึงลูกยิงสุดเหลือเชื่ออันดับหนึ่งนะฮะ ดูยังไงวนมาแล้วครับเอาครับไปแล้ว แหวกคนเดียวตรงกลางสนามครับแล้วยิงไกลจากกลางสนามมาเลยครับโอ้โห สุดๆไปเลยครับลูกยิงลูกนี้โคตรเฉียบขาดจริงๆ
อย่าลืม subscribe กับคอมเมนต์หรืออยากชมคลิปอะไรต่อไปก็บอกกันมาได้เลยที่เม้นต์ด้านล่าง
ก่อนเธอจะเทฉันขอเยเธอหน่อย แล้วฉันจะปล่อยให้เธอไปกับเขา ก่อนเธอจะเทฉันขอเยเธอเบาๆ